กาญจนบุรี สมาคมทหารผ่านศึกกาญจนบุรี เตรียมจัดงานคอนเสิร์ต แนนซี่ ท็อปไลน์ หารายได้ช่วยกองทุนช่วยสมาชิกที่ได้รับความเดือดร้อน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์อาหารเรือนกนกพัฒน์ พลตรีประกาศิต แก้วมณี นายกสมาคมทหารผ่านศึกกาญจนบุรี นำคณะกรรมการสมาคม จัดแถลงข่าวการจัดคอนเสิร์ต แนนซี่ ท็อปไลน์ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนอาหารเรือนกนกพัฒน์ เส้นทางไปไทรโยคทองผาภูมิ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.พลตรีประกาศิต แก้วมณี นายกสมาคมทหารผ่านศึกกาญจนบุรีกล่าวว่า การจัดคอนเสิร์ตการกุศลของนักร้องสาวสวย แนนซี่ ท็อปไลน์ พร้อมแดนเซอร์เต็มวงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เพื่อเป็นการหารายได้ จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือสมาชิกทหารผ่านศึก ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพ เจ็บป่วย ทุพพลภาพ ขาดผู้อุปการะดูแลหรือเมื่อเสียชีวิต เพื่อเป็นกองทุนส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ให้แก่บุตรธิดาของทหารผ่านศึกที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจน และจัดหาคุรุภัณฑ์สายแพทย์ ได้แก่เตียงนอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียง รถเข็นสำหรับผู้พิการและไม้เท้า ทั้งนี้จึงอยากขอเรียนเชิญทุกท่านพร้อมคณะ ให้การสนับสนุนบัตรมินิคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ โดยราคาบัตรจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท จำนวนสองท่าน และบัตรราคาจำนวน สองพัน บาท จำนวนสี่ท่าน พร้อมอาหารในงานนี้เป็นงานที่ปลอดแอลกอฮอล์
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่รักทุกท่าน กับผมพลตรีประกาศิตแก้วมณี นายกสมาคมทหารผ่านศึกกาญจนบุรี ได้ <coughs> จัดงานการแสดง งานกุศล ที่ ร้านอาหารกนกพัฒน์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาพฤษภาคม เพราะฉะนั้น เราได้ ส่งเจ้าที่ออกไปขายบัตร ถึงท่านนั้น <coughs> ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอร้องขอความกรุณาจาก พ่อแม่พี่น้องได้ช่วยอนุเคราะห์ทหารผ่านศึก ของกาญจนบุรีเนื่องจากขาดแคลนทุนทรัพย์ ช่วยเหลือ ก็จะไปซื้อ อุปกรณ์ มีหลักๆอยู่สามประการนะครับ อันหนึ่งก็ เพื่อหารายได้เป็นกองทุนช่วยเหลือสมาชิกทหารผ่านศึกที่รับความเดือดร้อน จากการประกอบอาชีพเจ็บป่วยทุพพลภาพ ขาดผู้อุปการะดูแลหรือเมื่อเสียชีวิต สาม เพื่อเป็นกองทุนส่งเสริมสนับสนุนให้แก่บุตรธิดา ของทหารผ่านศึกที่ขาดแคลนแต่เรียนดียากจน สาม จัดหาคุรุภัณฑ์สายแพทย์ ได้แก่ เตียงนอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียง รถเข็นสำหรับผู้พิการ วินแชร์ และไม้เท้า โดยเฉพาะ ทหารผ่านศึกกาญจนบุรีนั้น ปัจจุบันเนี่ยมีเป็นหมื่นคนแล้วก็ ร่างกายก็อายุก็มากแล้วบางคนนอนติดเตียงอยู่ ไม่สามารถจะประกอบอาชีพได้ ก็ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องของชาวกาญจนบุรีหรือผู้ที่ จะช่วยเหลือสนับสนุน บริจาคก็ได้ ซื้อบัตรก็ได้ ทางสมาคมทหารผ่านศึก พร้อมที่ จะกราบขอบพระคุณท่าน ทุกที่ทุกท่าน ให้ นายกไปพบที่ใดก็ได้ เพราะฉะนั้นขอความกรุณา ด้วยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน